ก็คนป่วยก็เยอะเหมือนกันค่ะพระอาจารย์ ทีนี้คนป่วยต้องวางจิตอย่างไรเจ้าคะ
คนป่วยเหรอ คนป่วย ห้าวิธี พระองค์บอกว่าถ้าธรรมะห้าประการไม่ห่างจากคนเจ็บป่วยไข้รายใดผลที่เขาหวังได้คือพระอรหันต์ พิจารณาความไม่งามของกาย พิจารณาความเป็นปฏิกูลของอาหาร วางความพอใจในโลกทั้งปวง เห็นความไม่เที่ยงในสังขาร มรณะสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายใน ห้าอย่าง หรือง่ายๆกว่านั้นอีกนิดหนึ่ง โยมอยู่กับลมหายใจไป อยู่กับลมหายใจเรื่อยๆ กายคตาสติ นะ พระองค์บอกให้มีสติรอคอยการตาย สอนกับภิกษุ บอกภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย นะ มีสติ ทำยังไง พระองค์อธิบายสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติ นั่งรู้ลมหายใจเข้าออก สบายๆ นะ หรือว่าถ้าใกล้จะตายจริงๆ เอาซีดีไปเปิดให้เขาฟังวันนี้นะ อ่า แล้วเขาจะได้อานิสงส์หกประการ จะเป็นอริยบุคคลถึงขั้นอนาคามีได้ ผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตนะ พุทธเจ้าบอกว่าถ้าละสังโยชน์ห้าไม่ได้จะละได้ ถ้าละได้แล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ นี่เป็นเคล็ดลับที่เราไม่เคยทราบมาก่อนแน่นอน นะ ดังนั้น พุทธวจนะจากข้อมูลที่เก่าที่สุด สองพัน กว่าปีนี้ นะ ได้บอกว่า พระองค์ตรัสไว้กับพระอานนท์ปรารภถึงการตายของพระผัคคุนะ ดิ้นทุรนทุราย พระองค์ไปเยี่ยมผัคคุนะ บอกผัคคุนะทนไหวไหม ผัคคุนะบอกทนไม่ไหวเจ็บปวดมาก ทั้งปวดหัวปวดท้อง บอกผัคคุนะตั้งใจฟังธรรมนะ องค์ก็แสดงธรรม แล้วก็จากไป พระอานนท์บอกว่าหลังพระเจ้าจากไปได้ไม่นาน ผัคคุนะก็ทำกาละลง แต่ชีวิวันผ่องใสยิ่งนัก พระเจ้าบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไร ก่อนฟังธรรมยังไม่ได้อะไรเลย แต่หลังจากฟังธรรมแล้วเนี่ยละสังโยชน์ห้าได้ จึงบอกอานิสงส์ของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต นะ จะละสังโยชน์ห้าได้ นะ จะได้ยินจากผู้เจ้าโดยตรงก็ตาม หรือจากสาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอด หรือตัวเขาระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง